พระไม่แท้เนี่ย
ครับ
มันมีการไม่ทำไม่แท้มาเนี่ยเกิน30ปี
ครับผม
ในสมัยโบราณเนี่ยเขาทำเหี่ยวย่นได้
ครับผม
นะฮะแต่ว่าวรรณสีเนี่ยเขาทำไม่ได้
ครับผม
นะต้องแบ่งเป็น2ช่วงอย่างนี้ก่อนพี่หยอง
ครับผมครับ
คือ
รายการรู้ให้ชัด พระหล่อ รูปหล่อคณาจารย์ยอดนิยม มาเรียนรู้ศึกษาต่อยอดไปกับเรา รายการรู้ให้ชัด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการรู้ให้ชัดนะครับในช่องรายการรู้ให้ชัด plus นะครับ
ครับ
วันนี้เราก็ยังนำคณาจารย์ พระหล่อยอดนิยม ต่างๆมาให้เรียนรู้กันนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้ยังคงอยู่ที่ พระอาจารย์ทับหรือหลวงปู่ทับ
ครับ
แห่งวัดอนงนะครับ
ครับ
เนื้อเมฆสิทธิ์วันนี้พจน์นำพระพิมพ์อะไรมาให้เราเรียนรู้กันครับ
วันนี้ผมนำพิมพ์ที่หายากนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยพบเจอน้อยนะฮะก็คือเรียกว่าพิมพ์ประภามณฑล
ครับผม
นะฮะประภามณฑลซุ้มโค้ง
ครับ มีอะไรเกี่ยวข้องกับ หลวงปู่ศุขไหมครับ
คือผมคิดว่าจริงๆถามว่าเกี่ยวข้องหรือเปล่าประเด็นคือไม่น่าจะเกี่ยวข้อง
ครับผม
นะฮะทีนี้การสร้างนิยามตามพิมพ์เนี่ยก็คือทำเป็นองค์พระนั่งประทับ
ครับผม
เป็นพิมพ์สมาธิแล้วก็มีประภามณฑลด้านบน
ครับผม
นะฮะก็คือแกะแม่พิมพ์เนี่ยตามนิยามตามพุทธลักษณะของพระพุทธศาสนา
ครับผมอันนี้ก็คือจริงๆแล้วชื่อพิมพ์เนี่ยจะเรียกตาม
นะฮะ
รูปแบบของพระ
ใช่ฮะคือสมัยก่อนเนี่ยก็คือการนิยามพิมพ์เนี่ยคือนักสะสมสมัยโบราณเนี่ยเขาเห็นลักษณะเขาแม่พิมพ์
นะครับ ครับ ครับผม
นะเขาก็เรียกตามลักษณะของชื่อพิมพ์
ครับผม
นะฮะ
ตอนนี้ จุดเริ่มต้นเลย
ครับ
เราดูยังไงครับ
ก็คือถ้าคลิปที่แล้วเนี่ยที่เราทำเห็นไหมฮะ
ครับ
ทำในหมวดปางซ่อนหาเนี่ยก็คือเป็นลักษณะโค้ง
ครับ ครับ
นะพิมพ์นี้นะฮะมีลักษณะแบบเดียวก็คือเป็นโค้งเหมือนกัน
ครับผม
นะเหมือนปางซ่อนหาแต่ว่าข้อแตกต่างเนี่ยก็คือ
ครับผม
ของปางซ่อนหาเนี่ย
ครับ
ลักษณะเป็นองค์พระนั่งประทับเหมือนกับ
ยกมือประทานพรขึ้นมาครับ
ปางประธานพร ใช่ฮะแต่พิมพ์นี้เนี่ยนั่งปางสมาธิ
ครับผม
นะแล้วก็บริเวณเหนือพระเศียรขององค์พระเนี่ยจะมีประภามณฑล
ครับผม
นะก็เลยเรียกพิมพ์ประภามณฑล
ครับผม
แต่ผมเรียนอย่างนี้นะฮะ ผมเนี่ยอยู่ในแวดวงเนี่ย พระเมฆสิทธิ์มาเนี่ย
ครับ
15-16 ปีเนี่ยนะฮะพระพิมพ์นี้เนี่ยที่เห็นผ่านมือเนี่ยไม่เกิน3องค์
ครับ ครับผม
นะฮะต้องเรียนว่าพระพิมพ์นี้เนี่ยมีน้อยมาก
เดี๋ยวนิดนึงผม สงสัย
ครับ
อาจจะผู้ชมอาจจะสงสัยเหมือนผม
ฮะ
เรารู้ได้ไงว่าเป็นหลวงปู่ทับวัดอนงพิมพ์นี้
คือ ถามว่ารู้ได้ยังไง
ครับ
เนื้อหาฟ้อง
ครับผม
นะฮะคือเนื้อเมฆสิทธิ์
เป็นเนื้ออันนี้คือเนื้อเมฆสิทธิ์ก็คือซึ่งณตอนนั้นก็คือสำนักอื่นไม่มีถูกไหมครับ
ฮะ ใช่ฮะ
ที่ในยุคนั้นนะครับ
คือในบ้านเราเนี่ยการสร้างพระเมฆสิทธิ์เนี่ย
ครับ ครับ
สำนักที่ดังสุดคือ
ครับ
พระอาจารย์ทัพทำ
ครับผมครับผม
นะฮะ แล้วก็นะฮะจะมีอีกสำนักหนึ่งก็คือของสำนักว่ารุณ
ครับผม
นะฮะแต่การผสมเนื้อหาต่างกัน
พระครูลืมครับผม
นะฮะอันนี้ชัดเจนทีนี้เราถามพี่จอมถามผมว่ารู้ยังไง
ครับผม ครับ
ทีนี้ในพระครูลืมเนี่ยท่านไม่เคยทำเป็นท่านไม่เคยทำพระ
ครับ
ส่วนใหญ่ท่านจะทำเป็นลูกสะกดลูกอม
ครับผม
นะฮะก็ ไม่มีสำนักอื่น
ครับผม
นะนี่ก็คือของหลวงปู่ทับ
ครับผม ครับผม
นะครับ
ครับผมตอนนี้กลับมาถึงเรื่องของการพิจารณา
ครับ
นะครับพระพิมพ์นี้
ครับ
เริ่มแรกเราดูจากอะไรครับ
ก่อนที่จะเราดูพิมพ์เนี่ยผมก็ต้องกล่าวอย่างนี้อีกว่าพิมพ์นี้เนี่ยมีทั้งแบบแต่งแล้วก็ไม่แต่งอีก
ครับผม
นะฮะ
ก็คือสำนักนี้ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ครับครับ
มีทั้งแต่งแล้วก็ไม่แต่ง
เพราะเนื่องจากเป็นพระหล่อบางทีหล่อออกมาสวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับเต็มมั่งครับ
ใช่ฮะ องค์ที่สวยก็ไม่ได้เอามาแต่ง
ครับผม
นะฮะองค์ที่เดือดในพิมพ์เยอะๆเขาก็จะมาแต่ง
ครับผม
ส่วนพิมพ์นี้เนี่ยถ้าแต่งก็คือแต่งบริเวณไหนแต่งบริเวณประภามณฑลด้านบน
ครับ
นะฮะแต่งก็คือแต่งเป็นแทงเป็นเหมือนรัศมีเลย
ครับผม
นะฮะแต่งบริเวณด้านบน
ครับผม ตอนนี้เราเริ่มพิจารณาพระพิมพ์นี้เราเริ่มดูให้จำอะไรครับ
จำแม่พิมพ์
ครับ
นะก็เข้าเรื่องแม่พิมพ์อีกนะฮะ
ครับผม
ทีนี้ หลังจากเราจำแม่พิมพ์แล้วเนี่ยการผสมเนื้อหาเห็นไหมฮะองค์นี้เนี่ยจะสังเกตดูเห็นไหมฮะถ้าเราย้อนไปในคลิปแรกๆเนี่ยก็คือบางซ่อนหาพิมพ์สี่เหลี่ยมที่หยอมจำได้ไหมฮะพระเนี่ยมีการหดของหุ่นเทียนนะจะเกิดเป็นเหมือนกับเทแล้วไม่เต็มพิมพ์
ครับผม ครับ ครับผม ครับผม ครับผม
นะองค์นี้ก็จะเป็นเหมือนกันเห็นไหมบริเวณขาขององค์พระเนี่ยนะฮะ
ครับ
หุ่นเทียนเนี่ย จะ
มันจะฟีบลงไปครับ
ฟีบลงนะฮะองค์นี้ก็เป็นเหมือนกัน
ครับผม ครับผม
นะฮะแล้วก็ถัดมาอีกประการเนี่ยอันนี้ก็คือหัวใจสำคัญอีกนะฮะ
ครับ
การเหี่ยวย่น
ครับ
นะฮะบนพื้นนะถามว่าเหี่ยวย่นเนี่ยสาเหตุเนี่ยเกิดมาจากอะไร
ครับผม ครับผม
นะฮะเวลาเทไปแล้วเนี่ยโลหะที่เดือดร้อนเนี่ยเวลาเย็นโตลงเนี่ยจะมีการหดตัว
ครับ ครับ
นะฮะเลยเกิดรอยเหล่านี้เนี่ยบนพื้นผิวองค์พระ
ครับผม
นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นอีกข้อหนึ่ง
ครับ
นะฮะอยากให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยหรือแฟนๆรายการเราเนี่ย แคปหน้าจอไว้ดู
ครับผมถามแบบคนไม่รู้
ครับ
คำว่าเหี่ยวย่นมันคืออะไร ไหนทดลองหาจุดสังเกตให้คุณ
เหมือนกับเหี่ยวย่นคืออะไรเหมือนกับ สังเกตง่ายๆพี่จ๋อม
ครับ
พี่เอาดินเหนียวเนี่ยเวลาเอาดินเหนียวมาเนี่ย
ครับผม ครับผม
ไอ้ที่มันเป็นแบบหมาดๆเลยนะ
ครับ
แล้วเราก็เรียบๆเอาไปตากแดดเอาไว้
ครับ
เวลาดินเหนียวมันแห้งนี่มันจะเริ่มหด
ครับผม
มันจะขึ้นเป็นลายพวกนี้
ครับผม
หลักการเดียวกันนะ
ก็ ครับผม
โลหะเวลาเทเนี่ยร้อนมากๆเนี่ยเป็น100 องศาเนี่ยเวลาเริ่มเย็นตัวเนี่ย
ครับ ครับผม ครับ
จะเกิดการหดตัว
การหดตัว
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นทุกสำนักแล้วแต่สำนักอีกในการผสมมวลสาร
ครับ ครับผม
นะแต่ของสำนักวัดอนงเนี่ยโดยมากเนี่ยจะมีขึ้น
ครับผม
นะฮะ อาจจะเราอาจจะไปเจอพบเจอบนพระปิดตา
ครับ
นะฮะในหมวดพิมพ์พระปิดตาก็มีนะในหมวดพิมพ์ของปางซ่อนหาบางองค์ก็มี
ครับผม ครับผม
นะไอเหี่ยวย่นตรงนี้เนี่ย
ครับผม
อยากจะให้จดจำด้วยนะเป็นองค์ประกอบในการดูพระเนื้อเมฆสิทธิ์
ครับผม
นะฮะ
นะครับเดี๋ยวผมจะ พยายามจะชี้ให้เห็นนะครับว่าไอ้จุดที่มันเหี่ยวย่น
ครับ
ลักษณะเป็นยังไงนะครับแล้วก็คุณผู้ชมจะได้ร่วมกันศึกษากับเรานะครับ
ฮะ ไอเหี่ยวย่นพี่จอมสังเกตดูเห็นไหมจะเหี่ยวย่นเป็นเส้นๆ
ครับ ครับครับ
เห็นไหมฮะเส้นเหล่านี้นะฮะมันจะเกิดขึ้น
ครับ ครับผม ครับผม
บางในพระปิดตาเนี่ยเราก็จะพบเจอ
ครับผม
นะฮะในบางพิมพ์ในกรณีที่เราเจอองค์ไหนมันเหี่ยวเนี่ยมันก็จะเหี่ยวย่นลักษณะแบบเดียวกัน
ของทำเลียนแบบมีทำไหมครับ
ในยุคสมัยก่อนนะมี
ครับผม
นะฮะพระคือต้องเรียนอย่างนี้พระไม่แท้เนี่ย
ครับ
มันมีการไม่ทำไม่แท้มาเนี่ยเกิน30 ปี
ครับผม
ในสมัยโบราณเนี่ยเขาทำเหี่ยวย่นได้
ครับผม
นะฮะแต่ว่าวรรณสีเนี่ยเขาทำไม่ได้
ครับผม
นะต้องแบ่งเป็น2ช่วงอย่างนี้ก่อนพี่จอม
ครับผมครับ
คือไอ้ของไม่แท้เนี่ยในยุคก่อนเนี่ย
ครับ
สิ่งที่เขาทำไม่ดีเลยเนี่ยคือที่เราเห็นชัดคือเรื่องแม่พิมพ์
ครับผม
นะฮะแม่พิมพ์เนี่ยในยุคโบราณเนี่ยการพัฒนาเนี่ยในการทำพระไม่แท้เนี่ยพิมพ์เนี่ยเขาจะทำแล้วมันเพี้ยน
ครับ ครับผม
นะฮะวรรณสี
ครับ
ในสมัยโบราณเนี่ยอาจจะทำแค่ขายแต่ไม่ได้เหมือนในปัจจุบัน
ครับ ครับผม
นะเขาทำเหี่ยวย่นได้
เพราะว่า อย่างเริ่มปลอมแปลงมันก็เป็นหลายสิบปีแล้วนะครับโลหะ
คือคนทำพระไม่แท้เนี่ยเขาก็พัฒนาฝีมือไปเรื่อย
ครับผม
นะฮะแล้วแต่ยุคแล้วแต่สมัย
ครับผม
นะฮะในยุคนี้เนี่ย พัฒนาได้ในเรื่องสี
ครับผม
เขาก็มีการพัฒนาในเรื่องสีเนี่ย ใกล้เคียงเลย
ครับผม
นะเขาทำเขียวได้
ครับผม
เขาทำพิมพ์ได้ดี
ครับผม
นะแต่ในเรื่องการในการทำเหี่ยวย่นเนี่ย เขายังทำไม่เหมือนในสมัยโบราณ
ครับ
นะฮะตรงนี้
เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอ
มันจะมีข้อแตกต่าง
พระของหลวงปู่ทับที่มีร่องรอยการเหี่ยวย่นเนี่ยเราก็ยังมีโอกาสที่จะได้พระแท้
ใช่ฮะ
สูงนะครับ ครับตอนนี้ อีกนิดนึงเอาไหนๆจะพูดถึงพระพิมพ์ไม่แท้ ในสนามตอนนี้พบเจอพระพิมพ์นี้เยอะไหมครับในของไม่แท้ครับของทำเลียนแบบ
ใน ของทำเลียนแบบเนี่ยผมเห็นถามว่าเจอไหมเจอแต่น้อยกว่าพระปิดตา
ครับผม
เนื่องจากว่าเขาไม่มีแม่พิมพ์ต้นฉบับไปถอด
ครับผม
นะเขาอาจจะเอาแม่พิมพ์ต้นฉบับในการทำพระไม่แท้ในสมัยโบราณมาถอด
ครับผม
แต่ว่าธรรมชาติของการคนทำพระไม่แท้เนี่ย เขาจะมักจะทำในพิมพ์ที่ได้รับความนิยม
ครับผม
นะเหตุผลทำไมถึงทำอย่างนั้นเพราะว่าไปทำพิมพ์ที่ไม่ได้รับความนิยมมันขายไม่ได้
ครับผม
นะการทำพระไม่แท้เนี่ยมันมีต้นทุนเหมือนกัน
ครับ
นะฮะแล้วก็ต้นทุนสูงเขาเลยเลือกที่จะทำในพิมพ์ที่ได้รับความนิยมเช่นพระปิดตา
ครับผม ครับผม ครับผม
นะฮะพิมพ์ปางซ่อนหา
ครับ
ได้รับความนิยมแต่พิมพ์นี้เนี่ยพบเจอน้อยเนี่ยคนทำพระปลอมเนี่ย นึกถึงหลักความเป็นจริงเขาจะไม่ค่อยเอามาทำเพราะทำแล้วบางทีคนไม่รู้ก็ขายไม่ได้
ครับ ครับแต่ต่อไปเราลงคลิปนี้อาจจะมีเรื่อง
นะฮะ ฮะทีนี้
<laughs> ครับผม
พี่จอมเลื่อนมาที่ผมเคยพูดถึงเรื่องอะไรไหมพี่จอมเรื่องชนวนเข้ามีชนวนออก
ครับผม ครับ
นะองค์นี้เนี่ยบริเวณด้านล่างพี่จอมสังเกตดู จะมีการหักชนวน เห็นไหมฮะอันนี้เห็นชัดเจนเลย
ครับผม ครับผม
นะ
อันนี้คือเป็นเรื่องของการ
จะมี
ถามว่าเรา รู้ได้ไงว่าเป็นการเข้าช่อนะครับตรงนี้มันเป็นสิ่งที่บอก
ฮะ ใช่ฮะ
นะครับในการเรียนรู้ของ
ฮะทีนี้ชนวนด้านเวลาชนวนเข้าเนี่ยเขา
นะครับ ครับ
จะเข้าเป็นชนวนใหญ่ๆ
ครับ
นะแล้วก็เขาจะมีการถ่ายชนวนออกในบริเวณด้านข้างแต่ว่า เดี๋ยวผมจะเอาอีกหมวดพิมพ์หนึ่งมาให้ดูพี่จอมลองดูองค์นี้ส่องพระปิดตาองค์นี้ก็ได้จะเห็นชนวนออกบริเวณด้านเข่าองค์พระ
ครับ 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 ครับผม
เดี๋ยวเราค่อยเอารูปมาบรรยายประกอบว่าทำไมมันมีที่ออกมันต้องมีเข้ามีออก
ครับ ครับผม
นะฮะ
ใช่
คือเขาเรียกว่ายังไงเทคนิคในการทำสร้างพระแต่ละสำนักเนี่ยต่างกัน
ครับผม โอเค
เนี่ยองค์นี้ก็จะเห็นชนวนชัดเจนนะชนวนที่เป็นชนวนเข้า
ครับผม
นะครับ
องค์นี้คือ อาจจะลบไปไม่หมดนะครับมีการ
ฮะ คือบางทีเนี่ย การแต่งพระเนี่ยไม่ได้แต่งองค์เดียวแต่งทีละหลายหลายองค์นะบางทีแต่งไปแล้วเนี่ยก็ดูว่า
ครับ ครับผม
บริเวณไอ้ส่วนที่มีความคมเนี่ย
ครับ
มันหายไปแล้วนะฮะไม่เวลามันนำมาใช้งานจริงเนี่ยไม่มาบาดตัวคนใช้เนี่ยเขาก็
ครับ ครับ
ข้ามไปนะฮะ ทีนี้ข้ามมาถึง
ตรง ด้านข้างเรามีอะไรให้ดูไหมครับ
ด้านข้างก็จะเป็นเรียบๆนะฮะด้านข้างนี้คือไม่เป็นปัจจัยในการพิจารณาแต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยอยากให้ที่ผมบอกว่าดูแท้ไม่แท้เนี่ยเรื่องแม่พิมพ์
นะครับ ครับ
เรื่องวรรณะเรื่องการเหี่ยวย่นนะฮะด้านข้างก็จะบางองค์ก็แต่งไม่แต่งอันนี้ไม่เป็นเกณฑ์
ครับ
นะฮะ ด้านหลังนะฮะก็จะ ที่เราสังเกตดูเห็นไหมจะเห็นเป็นพระเหมือนพระหล่อ
ครับ
เห็นไหมจะมีการยุบตัวนะฮะ
ครับผม
วรรณะสี
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นวรรณะ สีออกค้ำดำ
ครับ
นะฮะสีออกค้ำดำแล้วก็ผสมอมเขียว
ครับผม
นะฮะจริงๆพระองค์นี้เนี่ยไม่ผ่านการใช้นะพี่
ครับ
จะเห็นดิน ที่ผสมในการเทหล่ออยู่ด้านหน้า
อืม อ่า
จะเห็นคราบดิน
อืม
ตรงนี้ก็ผ่านการไม่ผ่านการใช้งานนะข้างหน้าจะเป็นคราบดิน
ครับ ครับผม
ดินที่เขาพอกขุนเทียนพวกนี้
ครับ
นะฮะ
อืม ครับผม
ด้านหลังเห็นไหมพี่จ๋อมสังเกตดูมีการยุบตัวนะฮะแล้วก็เราจะเห็นรอยเหี่ยวย่นที่ผมบอก
ครับผม
นะเป็นเส้นๆพวกนี้
เดี๋ยวผมจะไอ้นั่นให้ดูครับ
รอยเหี่ยวย่นเป็นเส้นๆด้านล่างเห็นไหม ขยายดูเห็นไหมเป็นเส้นๆนี่เห็นรายละเอียดชัดเจนเลยนะฮะถ้าพี่จ๋อมขยายในคอมมันจะดูได้ชัดกว่ามือถือ
ครับ ครับ ครับ
เห็นไหมฮะ
ครับผม
ขยายดูพื้นพวกนี้นะฮะพี่จ๋อมก็
ครับผม
แคปหน้าแคปลงให้คุณผู้ชมทางบ้าน
เดี๋ ยวเราแคปไปให้ จะสังเกตมานะครับ
ครับ
ถ้าคนที่เริ่มติดตามเรา
ครับ
ในการดูพระหลวงปู่ทับวัดอนงตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับแล้วก็เริ่มมาคลิปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวต่อไปเรื่อยๆเนี่ย จะสังเกตว่า วิธีการดูเหมือนกันนะครับที่เราเน้นให้ดูว่าดูอะไรดูอะไรทุกคลิปอาจจะเป็นแบบนั้น
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นติดตามเราไปเรื่อยๆจน
ฮะ
ครบแทบทุกพิมพ์เนี่ย ผมว่าอย่างน้อยๆคุณมีภูมิความรู้ที่จะ
ฮะเขาเรียกว่า
สามารถที่จะเป็นพื้นฐานในการ
มี ภูมิคุ้มกัน
<laughs> ในการ
มีภูมิคุ้มกัน
ศึกษาพระหลวงปู่ทับวัดอนงนะครับถ้าเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนี่ยผมว่า น่าจะเข้าใจมากขึ้นถ้ายิ่งพอไปเจอไปพบเจอของแท้
ฮะ
แล้วมีของแท้อยู่ในมือเนี่ยจะพิจารณาง่ายนะครับ
คือมันเหมือนเป็นสูตรนะพี่ในการเทพระวัดนี้
ครับผม ครับผม
คือการเทเนี่ยเขาเทแบบนี้
ครับผม
นะการผสมเนื้อหามวลสารแบบนี้
ครับ
ทีนี้ในการดูเนี่ยมันอาจจะแตกลายออกไปพิมพ์นู้นพิมพ์นี้แต่หลักการดูจะแทบจะไม่ต่างกันเลย
อ่า ใช่ใช่ครับ
นะฮะแทบจะไม่ต่างกันเลย
นะครับก็ได้ความรู้กันพอสมควรนะครับในพิมพ์นี้มีอะไร
ครับ
เสริมไหมครับตอนท้ายของ
ครับก็ย้ำท้ายคลิปนะฮะเช่าหาพระเมฆสิทธิ์นะฮะ
ครับ ครับ
เรียนรู้ศึกษาก่อนไปสะสมนะฮะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยพระมีราคาแพง
ครับผม ใช่เราจะได้ไม่ต้องปวดหัว
นะขอให้ ใช่ฮะขอให้ใจเย็นๆรู้ไม่ต้องรีบเช่านะฮะรู้แล้วค่อยไปเช่า
นะครับ ครับ ครับผม
นะอย่าเช่าโดยที่ไม่รู้
ครับแล้วก็ถามเยอะๆนะครับถ้าเกิดก่อนที่จะเช่าหาพระพิมพ์นี้ดูยังไงดูแบบไหนนะครับเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ
นะครับ ใช่ฮะ ครับ ครับ ฮะพระสำนักนี้เก๊มานานผมบอกให้เลยนะฮะปัจจุบันเนี่ยถ้าคนดูแต่เขียวอย่างเดียวเนี่ย
ใช่ ครับ
อาจจะเป็นลมได้
อาจจะ ครับผม
นะฮะ
นะครับยังไงชื่นชอบในการ ชม
ครับ
นะครับแล้วก็เรียนรู้ศึกษาพระเนื้อเมฆสิทธิ์
ครับ
วัดอนงนะครับหลวงปู่ทับนะครับ
ครับ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจ
แล้วก็กดติดตาม
เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ
ครับ
แล้วก็สำหรับคลิปหน้านะครับ
ครับ
กับหลวงปู่ทับยังมีอีกนะครับยังมีอีกหลายๆตอนเลยเรายังต้องนำพระปิดตาพระ
ฮะ ครับ
ยังมีอีกหลายๆพิมพ์เลยที่เรายังไม่ได้
ครับ
นำมาให้เรียนรู้กันนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมนะครับวันนี้ผมสองคนขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ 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 สวัสดีครับ